ไปแล้วนะอุซบดีละไปเลยดีมากพอดีเลยขึ้นไปแล้วหยุดเรือเอาไว้นะอุซบ เอ๋อเอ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 ออ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้รอเอ้ยเฮ้ยไปไนปเร็วเร็วขึ้นเรือเซ่ไม่ได้คือคือว่าฉันลืมสติดเลยเนี่ยเชือกมันล็อกตายเข้มขัดอยู่อ่ะขึเป็นแบบนี้คุณจะลงไปข้างล่างไม่ได้แกงแงเลย อีกนิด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 เดียวนิดเดียวนิดเดียว <for S 1> <EN> โ,โอ้โหไงกูชอบหมานายก็หนุใหญ่เลยนี่ใช่ป่าวฮอยฮอยฮอยยวมีเรื่องต้องคุยกับพวกแกหน่อยแล้ว ฟังเลยฉันจะลืมเรื่องเมื่อกี้ก็ดได้ต่อไปฟังฉันพูดให้ดีๆเลยครับขอโทษด้วยครับขอไปด้วยจริงๆยังไงก็เถอะตอนนี้เพิ่งนึกถึงเรื่องเรือกันสักพักพวกเราสามคนจะโจมตีใส่เจ้านน่นพร้อมๆกันครับจะพูดคุ้มกดหรืออะไรก็ไม่รู้แหละถ้าโดนโจมตีแล้วก็จะมีช่องว่างให้เล่นงานได้แน่ๆเลยจะเล่นงานฉันหรอ Mana ya, huh? kap?